บริการด้านทะเบียนทั่วไป เกี่ยวกับทะเบียนสัตว์พาหนะ กรณีเก็บตั๋วรูปพรรณได้ มีตั๋วรูปพรรณแต่ไม่มีสัตว์ ขั้นตอนการดำเนินการ ผู้ใดเก็บตั๋วรูปพรรณสัตว์พาหนะได้ ต้องนำส่งต่อเจ้าของหรือเจ้าพนักงานภายใน 15 วัน นับแต่วันที่เก็บได้ ผู้ใดมีตั๋วรูปพรรณโดยไม่มีสัตว์พาหนะสำหรับตั๋วนั้นไว้ครอบครอง ต้องนำส่งต่อนายทะเบียนท้องที่หรือกำนัน เพื่อจัดส่งต่อนายทะเบียนท้องที่ ประชาชนสามารถติดต่อขอรับบริการได้ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยกเว้นวันหยุดที่ทางราชการกำหนด ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ถึง 16 นาฬิกา 30 นาที